สวัสดีครับ ผมคือเอิร์ธซิลเลอร์ อยู่กันในรายการ Ziller Gamer ฮะ เราวันนี้ก็ จะมา โปรโมทเซิร์ฟ เอ่อไฟเลนไฮเอ mc ไฟเลนไฮนะครับ ชื่อย่อชื่อ fz นี่ครับ โอเคฮะ แล้วก็ เดี๋ยว IP เนี่ย แจกให้อะ แน่นอน มาเล่นเยอะๆนะเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหก นะครับ นี่คนเล่นก็น้อยมาก ช่วยมาเล่นหน่อยนะ ผมก็เป็นแอดมินเซิร์ฟนี้อีอี เดี๋ยวเราจะมา อันนี้คือเป็น spawn ครับ เป็น spawn แบบยังไงอะ เป็นเรามีโวใช่ไหม มีโลกเนี้ย นี่คือโลกที่หนึ่งนะครับ เราจะไปโลกที่โลกต่อไปกันเลย ไอ้ของฟรี กดลงมา อึ๊บอึ๊บ โอเคครับ นี่คือมันจะมีของให้นะ จำไว้ด้วย อันนี้อีกอย่างหนึงใช่ไหมบอกบอกวิ่งละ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  นี่ฮะ ทิ้งทิ้งทิ้ง โอเค ปุ๊บจูไป อันนี้คือแบบ อ่า โอ้ย ครับ อันนี้ก็ อันนี้กำลังทำกันอยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปดู โอเคไหม คนกำลังสร้างกันอยู่เลย อืมอืม อ๋อ นี่ไปทางแบบ นี่ อันนี้ครับ Nether อิน อ๋อ อันนี้ก็ โลกที่เราจะไปกันครับ ไป ไปกันเบย เดี๋ยวเดี๋ยวปิดนี่ก่อน โอเค อืมเลย อืม อันนี้ก็ไป โลกเหรอ ไปไม่ได้ มันมีสี่โลกจริงๆด้วย แต่เราก็ไปไม่ได้ ไปโลกไปแค่บางโลกที่จะไปได้ คือเราต้องไปทางขวา ใช่ไหม อ่า ใช่ด้วยครับ โอเคครับ ด้านขวาก็เป็นโลก โอเค แล้วก็ครับ อันนี้เป็นโลกของโลกแรกที่เปิดไว้นะ ไปครับ แล้วเขาออกมา แล้วก็เป็นสปาว นี่ครับ creeper ดูบุหรี่ โอเค creeper หน้าฟิน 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 เออ อันนี้ก็สระน้ำ เอ็น พี ซี มีนะ แต่ผมลบ เอ็น พี ซี เดี๋ยวลบ เอ็น พี ซี ไป อันนี้ คือ shop นะฮะ เออ ผมก็ขาดแคลนคนเล่นนะครับ มาเล่นกันหน่อยครับ อี อี เออ เซิร์ฟนี้ อาจจะเปิดถาวรก็ได้นะ มา กันหน่อยนะครับ มันผมก็รอ รอได้เดี๋ยวกินกัน โอเค อือฮึ อันนี้ อันนี้ นี่คือทางออก อันนี้ก็ shop อะ shop นี่คือ shop เป็นยังไงนะอ๋อ ขายของพวกนี้เหรอ แพงปะวะ โอ้ยถูก นี่ครับ ดาบ diamond ห้าละ นี่ pickaxe นะ diamond pickaxe ห้าร้อยห้าสิบห้าเอง ถูกมาก คือทาง คือเซิร์ฟเราขายของถูกก็ตังค์เยอะไหมไม่รู้ เนี่ยโอ้โหตังก็ยี่สิบแปดดอลลาร์โอเคครับ ออกไปครับ นี่คือทางออกนะ เราก็เดี๋ยวเราจะไปหาแอดมินที่กำลังสร้างของอยู่ไป โอเคครับ เราต้องลอยก่อน ไม่งั้นตายหาพอดี นี่คือ เอออันนี้ก็เป็นเพื่อนผม แต่ผมไม่ได้มามาด้วยนะเขาว่าทำงานอยู่ก็เลยไม่ได้ทำ นี่ครับ นี่คือ คือผมสร้าง ผมแค่ตั้งสร้าง ฐานหนึ่งนะอ่ะเขาลบฐานหมดแล้วอ่ะ นี่ครับ นี่คือจะสร้างมันเหมือนปราสาท โอเค ดูอะ เป็น เป็นไดมอนด์นะครับ โอเค อ่า ก็สวยอยู่ เข้ากันมาเยอะๆนะครับ ผมก็อยู่เซิร์ฟตลอด ไม่ไปไหน นี่ไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ละ ผมจะถ่ายรูปมาให้ดู ใน Facebook นะ เดี๋ยวผมก็เอาแฟนเพจไปข้างล่างเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตึง